เมื่อวานนี้นะมีข่าวลือ มีคนไปโพสต์เป็นอินฟูด้วยว่าเขมรยกกองกำลังมาประชิด ช่องอานม้าเป็นหมื่น ล่ำลือกันใหญ่ถามเข้ามาเต็มไปหมดเลย ก็ปรากฏว่ารองแม่ทัพภาค 2ต้องออกมาชี้แจง ว่าสถานการณ์ปกติ ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆตามที่เป็นข่าวลือ พลตรีวีรยุทธ์ ลักษิณรองแม่ทัพภาคที่ 2ยืนยัน เพิ่งจะลงพื้นที่เนี่ยน้อง ตรวจสอบเหตุการณ์ช่องอานม้า ย้ำชัดเจนว่า
สถานการณ์ปกติค่ะไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆตามที่มีข่าวลือแล้วก็บอกว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นไปตามภารกิจติดตามความมั่นคงชายแดนแล้วก็ได้ตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วทุกอย่างเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติ
คือมันลือ เราก็ไม่อยากจะไปพูดรายละเอียดมากนักหรอก แต่เมื่อวานลือกันหนักมากเลย และถึงขนาดกองทัพต้องออกมาบอกว่าอย่าไปแชร์ข่าวลือ ไอ้ที่บอกว่าเขมรยกกองกำลังมาประชิดเป็นหมื่นๆเนี่ยจริงๆเขามีตัวเลขด้วย